กเราแล้วคิดถึงเราขนาดนี้
เบื้องต้นตอนตอนนี้ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษ
คือแบบ สิ่งที่ดูแลเป็นพิเศษ ก็คือต้องไปฟอกไตให้เป็นประจำทุกครั้ง อ่า ทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละ สอง ครั้ง ทุกวันอังคารกับวันศุกร์ ครั้งละ สี่ ชั่วโมงค่ะ
อืม
ถ้า ถ้าไม่ฟอกก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้
พี่มัมครับย้อนกลับไปตอนที่เราป่วยเป็นโรคไตทำไมเราถึงไม่เข้ากระบวนการการรักษา
พี่กลัว บอกตรง ๆ เลยว่า ว่าพอรู้ว่าเป็น เป็น เป็นโรคไตแล้วเนี่ย หมอก็เลย หมอ หมอที่ศิริราช พี่ พี่ไป ไป admit ที่ศิริราชก่อนเนี่ย เขาก็บอกว่า คุณ คุณมัมต้องฟอกไตนะ พี่ก็กลัวร้องไห้เลย เพราะว่าพี่คิดว่าการฟอกไตเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัว แล้วก็กลัวว่าจะกลับมาร้องเพลงไม่ได้ ก็เลยหนี
อืม
หนีจากศิริราชมารักษาตัวเอง ไม่ยอม ไม่ยอมไปฟอก คือเลิกติดต่อกับศิริราชเลย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มารักษา มารักษาตัวเองด้วยการคุมอาหาร อ่า พยายามทำแล้วมันก็
ไม่ดี
มันก็ไม่ดีขึ้น ทำไม่ได้ แล้วทีนี้ของเสียมันก็มากขึ้น ๆ เรื่อย ๆ จนกระทั่งถึงวันที่พี่ไตวาย วันที่พี่หายใจไม่ออกน้ำท่วมปอด วันนั้นเลยพี่ถึงตัดสินใจโทรหาเพื่อน แล้วก็โทรหาเพื่อน แล้วเพื่อนเรียกรถกู้ภัยมารับไปโรงพยาบาล อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในระยะเวลาที่รักษามันค่อนข้างเป็นปีเราใช้ชีวิตยังไงนอกจากกินคลีนนอกจากดูแล
โอ้โฮ ใช้ชีวิตแบบว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่จะเจ็บแล้วก็ปวด ร่างกายข้างในอักเสบมาก เจ็บอยู่ตลอดเวลา แต่พี่ไม่บอกใคร
อืม
พี่เก็บไว้ ไว้คนเดียวจนกระทั่ง กะว่าจนกว่ามันจะทนไม่ได้อะ แล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่พี่ทนไม่ได้จริง ๆ วันที่น้ำท่วมปอดหายใจไม่ออก
แต่ว่าพี่มัมก็ไม่ได้บอกใครเลยว่าเรา
พี่ไม่บอกใครเลย
เพราะว่า
หนึ่ง พี่ ตอนที่พี่ พี่ประสบปัญหาอยู่นะ พี่ก็ทำ พี่ก็คิดไม่ออกว่าพี่จะทำยังไงต่อไปกับชีวิตดี จริง ๆ พี่ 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 ค พี่เคยคิดว่ามันจะเป็นอะไรก็เป็นไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กะว่าจะอย่างงั้น แต่มันก็ พอถึงเวลาวันนั้นมันมาถึงจริง ๆ แล้วพี่ก็โทรหาเพื่อน เพราะทนไม่ไหวจริง ๆ พี่ พี่ก็ยังไม่อยากไป พอถึงเวลาที่มันจะไปอะ วันนั้น ห้าสิบห้าสิบ พี่แบบ อึดอัดมาก คนหายใจไม่ออก เหมือน ค เหมือนคนจมน้ำอะ
อืมวินาทีห้าสิบห้าสิบมันทรมานแค่ไหน
พอพี่ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย พี่ช็อกไปแล้วก่อน ก่อนที่จะถึงห้องไอซียู พี่ช็อกไปก่อนแล้ว เพราะ แต่ว่า เอ่อ พี่สะใภ้มาเล่าให้ฟังว่า เอ่อ คุยกับหมอ หมอบอกวิกฤตมาก มา ห้าสิบห้าสิบ แล้วก็หมอจะเจาะคอเลย หมอจะเจาะคอ พี่ชายพี่ก็บอกไม่ให้เจาะ เพราะว่ากลัวว่าพี่มัมจะร้องเพลงไม่ได้ อย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ได้เจาะ แต่หมอเขาบอกว่า ถ้า เกิด ถ้าเกิดไม่เจาะนี่ก็อาจจะช็อกนะ หรือไม่ก็ ห้าสิบห้าสิบ เงี้ย ก็ ก็วัดกันน่ะค่ะ วัดกัน แล้วก็พี่ก็ พี่ก็สลบไปเลย ตั้งแต่ในห้องไอซียูพี่ไม่รู้ตัวเลย มารู้ตัวอีกทีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีก็มีเครื่องช่วยหายใจอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อย แล้วก็พูดไม่ได้
แสดงว่าตอนนั้นที่มีเครื่องช่วยหายใจแต่ว่าเรายังมีสติอยู่สติเรากลับมา
ใช่ พี่ ตอนที่พี่หลับไปเนี่ย พี่ พี่รู้สึกว่าพี่ พี่เคลิ้มไป พี่มีความสุขมากใน พี่หลับไปแล้วนะ
อ่าอ่า
พี่ พี่รู้สึกว่าพี่หลับไปประมาณ สิบ นาทีได้ แต่พอพี่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ย หมอบอกว่าคุณหลับไป สาม ชั่วโมง
อืม
อา
อืมพี่มัมคิดว่าตอนที่เราเข้า ไอ ซี ยู ที่มันเกิดวิกฤตขนาดนั้นคิดว่าขอโทษนะครับว่าเราจะ
กลับมาไหม
กลับมาเป็นมัม ลาโคนิคได้อีกไหม
พี่คิดไหมเหรอ พี่ พี่คิดว่าโอกาสตุยเยอะอะ โอกาส โอกาสเสียมากมากกว่า
อืมอืมอืม
แต่ว่าไอ้ตอนที่พี่หลับไปเนี่ย พี่ไม่รู้ว่าพี่หลับไปเนี่ย พี่หลับจริง ๆ หรือพี่หมดสติไป หรือพี่หมดลมหายใจไปแล้ว
อืมอืม
ช แล้วเขาปั๊มขึ้นมาหรืออะไรก็ไม่ทราบค่ะ
อืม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 
แล้วก็มาก็เครื่องช่วยหายใจอยู่ในคอ แล้วก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วเรียบร้อย
อืม เพราะระหว่างที่เราอยู่ห้อง ไอ ซี ยู หลายคนก็ดูด้วยอาการมันค่อนข้างที่จะหนักทั้งหัวใจวายวิกฤตน้ำท่วมปอด
ใช
ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่ ก็มี มีหลายอาการมาก แล้วก็มาตรวจพบตับไวรัส อ่า ไวรัสตับอักเสบซี
อืมอืม
อีก ที่ต้องรักษาต่อไป แล้วก็ เอ่อ ระบบ ระบบหายใจผิดปกติ
อืม
อาจจะต้องมีการทำบอลลูนในอนาคตต่อไปนะครับ
อืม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 
ครับก็ต้องตรวจหัวใจด้วยว่าเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเปล่า เพราะว่าพี่เคยเป็น
อืม
สโตรก มาก่อนคราวที่แล้วที่ภูเก็ตอะ
อ่าใช่ใช่ อืม
แล้วมันก็โยงใยไปถึงตอนเนี้ย ตอนเนี้ยพี่ก็ ด อาการมันดีขึ้น หมายถึงว่า แต่ว่ามันจะมี ถ้าอยู่ไปนาน ๆ ถ้าเกิดทั้งวันเนี่ย มันจะเริ่มมีตึงคอบ่าไหล่
ปวดหลังปวด
จะปวด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพี่มัมพอเราได้กลับมาเป็นมัมลาโคนิคตรงนี้เราได้บอกตัวเองยังไงบ้าง
สิ่งที่พี่คิดไว้ว่าที่ได้กลับมาทุกวันนี้ต้องขอบคุณ เอ่อ ต้องขอบคุณจากกำลังใจทุก ๆ ฝ่าย ทั้ง ทั้งจาก เอฟ ซี แล้วก็จาก อ่า เพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ ในวงการที่เป็นนักร้อง น นักแสดงด้วยกันนะครับ ที่ช่วยเหลือมัม ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกไว้ว่า บอกตัวเองไว้ว่าต่อไปนี้ก็คือเราได้ชีวิตใหม่แล้วเนี่ย เราเกิดเหมือนกับได้เกิดใหม่ ได้ฟอกไต ได้กลับมา กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็คิดว่าครั้งนี้ถ้าเกิดถ้าเราไม่รัก ส ไม่รักตัวเอง ก็ ก็คงจะไม่มีใครมารักตัวเองเท่าเราอีกแล้ว
อืมอืมอืม
สิ่งที่ สิ่งที่ สิ่งที่คิดไว้คือต้องรักตัวเองให้มาก ๆ แล้วก็จะไม่ ไม่ดื้อกับหมออีกแล้ว
อืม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 
ค่ะ
ตรงนี้
อืม
เสียงที่แบบ
เอ่อ กลับมา
การร้องเพลง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เต็ม ร้อย ค่ะ ยังไม่เต็ม ร้อย
แต่แต่พอกลับมาครั้งนี้มันดูสดใสขึ้นมันดูแข็งแรงและพูดชัดขึ้น
ใช่ เพราะว่ามัน ของเสียมันออกไง
เออ
อ๋อที่ผ่านมาที่พูดตะกุกตะกัก
ก็คือแม่ของเสียแม่
ของเสียอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย พวกแบบ เรา โรคไตอะนะ มันไม่ขับ
อ่า
มันไม่ หมายถึงว่าไตมันเสื่อมอะมัน
อ่า
มันทำการแบบ มัน มันไม่ขับพิษออกมา อย่างเงี้ย พวกอะไรที่มันเสีย ๆ มันก็อยู่ในตัวเยอะ แล้วพี่ก็เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้จนทั่ง พี่กะว่าถึงวันนั้นอาจ เอ่อ ถ้ามันจะเป็นอะไรก็เป็นอะ แต่พอถึงเวลาที่มันถึงวันนั้นจริง ๆ แล้วพี่ทนไม่ไหว
อ่า
พี่ต้องโทรบอกเพื่อน แล้วก็ต้องไปโรงบาล
อ่า
อาการน้ำท่วมปอดนี่ทรมานมากนะคะ
อ่า
ทรมานมากจริงๆนอนไม่ได้เลย
พี่มัมรู้สึกเราเราผ่านจุดหลายจุดของชีวิตมาแล้วอย่าง
นั่งหลับ
heart stroke น้ำท่วมปอดไตวาย
ไตวาย
แล้ววันนี้มันก็ยังกลับมา
เออ หลาย ๆ คนบอกพี่มัมเป็นแมวเก้าชีวิต
อืม
แต่ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเป็นแมวหรอกนะคะ เพราะว่า
ชีวิตเดียวก็เหนื่อยแล้ว
ชีวิตเยอะก็เหนื่อยแล้ว
ใช่
เออเออ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆว่ายังไงบ้างเพราะเพื่อนๆบอกว่าเราค่อนข้างดื้อ
เพื่อนดีใจมาก เพื่อน ๆ ดีใจมากที่กลับมาได้ กลับมาแข็งแรง แล้วก็เพื่อน ๆ แบบ เพื่อนที่แบบเราไม่คิดไม่ ไม่ฝันว่าจะเจอ อย่างเงี้ย เพื่อนสมัยเรียนอำนวยศิลป์
อืม
เพื่อนนักเรียนด้วยกันมาเยี่ยม แล้วก็แบบว่าทุกคนมาเยี่ยมหมดเลยอะ แบบ แบบเป็นห่วงมาก ทุกคนตกใจมาก ช็อกมากกับ กับข่าวที่ได้รับมา
คือเพื่อนบอกว่าให้ เราค่อนข้างที่จะดื้อค่อนข้างที่จะ
ให้เลิกดื้อ
ใช่เพื่อนบอกให้เลิกดื้อนะ
เออ
ให้รักตัวเองนะ เพื่อน ๆ รักทุกคนนะ อย่าทำตัวอย่างงี้อีกนะ ถ้าทำแล้วเพื่อนจะไม่รักอีกต่อไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้พี่มัมรู้สึกไงว่าหลายคนเป็นห่วงเราตอนที่เราเข้า ไอ ซี ยู ทั้งที่ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตคนเดียวอยู่คนเดียวแล้วก็ไปคนเดียวแต่ณวันนี้ทุกคนห่วงและทุกคนร่วม
ร่วมกันดูแล
ร่วม
อา
ร่วมกัน
เออ
อา
อืม
เรารู้สึกไงกับสิ่งที่มันแสดงออกเป็นพลังขนาดนี้
ก็มันไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ มัน มันตอบแทน ตอบแทนยังไงก็ ก็อย่างพี่ตุ๊ก วิยะดาที่จัดคอนเสิร์ตให้เนี่ย พี่ตุ๊กบอกว่า บอกพี่ตุ๊กขอบคุณมากเลยนะ มัมเซอร์ไพรส์มาก แล้วก็ขนลุกมาก แล้วก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงสำหรับเพื่อน ๆ พี่ ๆ แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ ที่ ช่วยกัน
อืมอืม
ระดมทุนมาให้ในงานคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยได้ ได้ประมาณ เอ่อ ร่วมล้านอะค่ะล้านหนึ่งพอดี
อืมอืม
ล้านกว่า ๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ ล พี่ตุ๊กบอกว่า "แกไม่ต้องขอบคุณ แกไม่ต้อง เอ๊ย แก แกขอบคุณได้ แต่แกไม่ต้องตอบแทนฉันหรอก ถึงเวลาฉัน เป็นบ้าแกจัดให้ฉันด้วยแล้วกัน"